สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านมนทารันไทยคะ่ะยินดีต้อนรับคะ่ะวันนี้เราจะมา FC วซาชมการเตรียมงานบวงสวงองค์ปู่ปริจิตนคราชปีพศส5 6พนส2567นะคะ,ะชมภาพย้อนหลังนะคะว่าการเตรียมงานเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มาฟังเสียงป้านะคะ พูดถึงน้องน้ำมนคิดถึงพ่อนะคะคนหมั่นไส้ก็เป็นเรื่องอีกเดี๋ยวเราต้องเอาอารมณ์ดีเลงไปก่อนอยิ่งมีคนหมั่นไส้อยู่เขาอยากให้เรานั่งร้องไห้แต่เราก็ดันหัวเราะได้ทุกวีทัทุกวันทำงานไปขายของไปก็ต้องแบบหัวเราะบ้างโอเคหมดน้ำมนอยู่หมดน้ำมนอยู่วันนี้น้ำมนปลาแม่มาหนูมาช่วยแม่ขายปลานะ หนูบอกแม่หนูไม่ค่อยคล่องกับขายปลาร้านะบอกวันนี้หนูไม่ค่อย,อยลนะอคล่อ,องเลยแม่เออแม่ตัดทุมตัน,ตน,ตนหนูก็มาชิมแล้วก็บอกอร่อยของแม่อร่อยอยู่แล้วว่างั้นแต่ว่าหนูขอแพ็กได้ไหมหนบอกเดี๋ยวหนูขอแพ็คแล้วกันเออไม่ไม่ไม่ถนัดขายปลาร้าแต่เดี๋ยวจะมาดูาดวันวัน,ว,นวันปลาามาก่อนเขาจะดีลา่าเขาจะมีดีลายการขายมากไหมหน้าตาหนูไม่เหมาะกับปลาร้าเลยแม่ หน,หน้าตาแม่เนี่ยเหมือนตอนปลาลูกเอ้วันนี้พี่จะเล่าอะไรให้ฟังวันนี้พาเข้าไปพาเข้าไปเซเว่นนะพาไปเซเว่นวันนี้ <c oughs> เขาก็ไปซื้อเลยนะพายพายสับปะรดเออพายสับปะรดแล้วจังหวะเขาบอกว่ารือไหมคือไม่ทำไมหนูถึงกินพายสับปะรดเพราะว่าหนูกินแนะ้วพ่อซื้อมาให้แล้วหนูกินแล้วคือมันอร่อยหนูก็เลยกินเหมือนพ่อเลยกินเหมือนพ่อเขาก็บอก ไอเมื่อไรเมื่อไรไอจะได้เจอพ่อเอ,อี้แม่ได้ว่าปิดเทอมปิดเทอมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพาไปหาพ่อเขาก็บอกไม่ใช่เมื่อไรพ่อจะกลับบ้านวะโอเนี่ยเราพูดในเซเว่นนะเมื่อไรเมื่อไรพ่อจะกลับบ้านไม่ใช่ว่าคือไปเนี่ยไปหาพ่ออยู่แล้วปิดเทอมเนี่ยไปหาอยู่แล้วแม่เลยว่ารอก่อนลูกรอก่อนเออมันก็บอกตามตรงแหละแม่ยังไม่ยืน่นแม่ยังไม่ได้ยื่นประกันลุงพ่อเลยนะแล้วก็ ทำเรื่องเยอะมากมายอาน,นั้นก็ให้รอก่อนรอก่อนก็บอกเขาเลยเขาก็บอกโอเคนะแต่เรื่องเรื่องไปหาพ่อแบบช่วยเปิดเทอมเขาไปอยู่แล้วเข้าไปอยู่แล้วเวรืยอว่าอะไรจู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 จจจก็ไอไปเซเวน่นใช่ไหมไปซื้อพายสับป,ประรดตั่นแหละก็เลยก็เได้ได,ได,ได,ได้ได้นึกถึงนึกถึงพ่อก็เลยพูดขึ้นมาพนักงานท่านก็มองหน้าพนักงานเซเว่นก็มองหน้า,า,นยนอ,นาอยู่ก็ก็กไอ เขาเรียกว่าหัดขับรถไปเรื่อยเ,เขาก็หัดขับทุกอันแล้วหัดขับทุกอันแล้วเออก็รอแค่เขาเรียกว่าอะไรอะไปสอบไปกับขี่ไปอะไรนะก็จะให้เขาหัดจนกว่าเขาจะคล่องมาแหละเขาจะคล่องแม้ว่าะจะยุงอยู่แต่ก็ไอ,อเขาพูดไปยิ้มไปไงเขาพูดไปยิ้มไปแล้วก็มีหน้านิ่งๆอยู่แต่ว่าเราเราก็คือแบบเราจับอารมณ์ได้แล้วก็ ก็คุยเหตุผลจริงๆให้เขาฟังคือเราเราเราไม่ได้ปิดลูกแล้วนะคือช่วงนี้คือไม่ปิดแล้วก็คือพูดพูดเหตุผลจริงๆให้ฟังว่าพ่อยังไม่ได้แม่แม่แมแมยังไม่ไม่ได้ยืนประกันพ่อนะลูกตอน,นี้ก็คือยังต้องรอก่อนต้องอะไรก่อนนะก็คือบอกเหตุผลความจริงไปกับเขาเลยให้เขาแบบรับรู้ความจริงไปเลยหลายหลายคนมีมีมีคอมเมนต์แบบป,ปวดนะเขาบอกว่า,าโซเชียลเนี่ยด้อย่างอย่างเราอย่างลุงป้าอย่างเงี้ย ไม่ควรจะเอารูปลูกลงนะกลัวลูกอ้ายลูกอะไรนะแต่ว่าในความคิดของของเราของครอบครัวเราคือเราเรียกว่าอะไรอะ่ะพร้อมสู้เต็มที่แล้วก็ให้ลูกได้รู้ว่าเราลงภาพไปแล้วมีคอมเมนต์ที่แบบคอมเมนต์ดีก็มีคอมเมนต์ด่าว่าก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือให้เขารับรู้เลยให้เขาให้เขาเประเผชิญกับมันไปเลยเพราะว่ามันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาในวันข้างหน้าถ้าเขาเจอคนดีก็ดีไป เขาเจอคนไม่ดีเขาควรจะปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงยังไงให้แบบชีวิตเขาเดินต่อไปได้ก็เลยลงเลยนะก็เลยลงแล้วเขาก็เห็นอยู่นะเขาก็เห็นอยู่ว่าเออมีคอมเมนต์ที่เขาแบบนี้นะคอมเมนต์คอมเมนต์ด่าแม่ก็เยอะนะด่าพ่อก็เยอะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เห็นก็บอกก็คุยอธิบายกับลูกว่าทุกคนเราเนี่ยมันไม่รู้เรื่องราวของเราทุกคนหรอกลูกแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเราได้ทุกคนเพราะนั้นเนี่ยเือให้ลูกดูแล้วก็เลือกคิดเอาว่า จะอยู่กับสิ่งพวกนี้ยังไงเพราะยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งนับวันก็ยิ่งมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันต้องเผชิญอยู่แล้วเวลาหนูไปทํางานเวลาไปทํางานเวลาไปเรียนใช่ไหมไปโรงเรียนหนูก็เจอทั้งเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีไปทํางานหนูก็ต้องเจอทั้งเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดีเหมือนกันอ่ามัาฉะนั้นมันจะไปคู่กันเราต้องอยู่ความเป็นจริงให้ได้แล้วก็เผชิญไปเลยลูกก็บอกวันเงี้ยก็เผชิญหน้าไปเลยกับปัญหากับสิ่งที่เจอไม่ต้องกลัวอะไรแล้แบบวนนี้แต่เขาก็คือแบบ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเ็าบอกก็ไม่ไม่ได้กลัวไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่เห็นแล้วก็เฉยๆเขาบอกแบบนี้ก็มันมีคงจะมีบ้างแหละที่แบบว่าทำไมต้องว่าเราว่าอะไรประมาณนี้แต่ก็เชื่อว่าพอเขาเห็นบ่อยๆรับรู้บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้เขาเวลาเขาออกจากอกพอ่ออกแม่ไปไป,ไปอยู่ในที่ที่แบบต้องคนเดียวหรือต้องอเขาเรียกว่าไปทํางานที่อื่นต้นให้เขาอ่ะถ้าเขาตั้งใจเรียน แล้วก็มันดีอย่างหนึ่งก็คือเราเราก็ไม่ได้ชมลูกเราเกินนะคือเขาและตอนนี้และตอนนี้เาขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ใกล้ในสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะอ,าอ้าวยังเช่นบุหรี่หรือว่าพวกเครื่องดื่มพวกอะไรที่แบบว่าสังคมทุกวันนี้มันมันมีเยอะที่แบบนะพวกยงพวกยาอะไรเงี้ยคือเขาเหมือนกับว่าเราเราก็ปลูกฝังเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนะี่ย เราอยู่กับเขาแบบเพื่อนแบบเพื่อนแบบคุยกันได้อะไรกันได้เขาก็มองผ่านตรงนั้นเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้สนใจกับการที่ต้องแบบเพื่อนต้องไปกับเพื่อนสัมารลเทเมานะต้องไปลองนวดลองนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่บอกว่าถ้ามันไม่ดีอย่าลองเพราะถ้าลองแล้วมันติดก็บอ,อกไว้เลยนะเพราะว่าพวกนี้น่ะถ้าใจไม่เข้มแข็งจริงๆน่ะอย่าไปลองถ้าลองแล้วมันติดแล้วมันจะออกยากพอเันอนอกยากแล้วมันจะก่อปัญหาให้กับตัวของลูกเอง ตัวของเราเองเลยไม่ได้แล้วก็มันจะลามไปถึงคนรอบข้าง่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ก็เลยบอกทามาตั้งแต่ในแต่ไลมาแล้วเพราะฉะนั้นก็บุรีก็ไม่ดูดเลยบุรีเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องบุหรีนะบุรีไม่ดูดเล่าก็ไม่ดมไม่ดูนะตอนนี้นะณนะตอนนี้และยัน,นเขาก็ไม่ค่อยชอบสูงสินกับใครด้วย <laughs> มันก็เลยแบบเออสบายสบายใจเราไปนะก็ ให้กาลังใจให้ลูกเรียนหนังสือต่อและลูกก็ให้กําลังใจพ่อกับแม่สู้ต่อให้เต็มที่อะไรจะเกิดมันก็เกิดมันก็ต้องเกิดนะเขามองแบบนี้เลยนะเราให้เต็มที่เราให้เต็มที่เออก็ให้อาใจซึ่งกันและกันพ่อแม่ให้กําลังใจลูกให้ลูกตั้งใจเรียนเพื่อนะครของลูกแล้วก็ลูกๆก็ให้กำลังใจพ่อแม่ในการที่จะแบบต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เราเจอทุกวันนี้นะต่างฝ่าย่างก็ให้กำลังใจกันมันก็เลยเป็นครอบครัวที่แบบเออแล้วก็ ก็อยู่กันมาแบบนี้สี่คนสี่คนหลายอย่างบางทีไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋เขาพูดเรื่องครอบครัวนิไหลเลยนะพูดเรื่องครอบครัวี่ไหลเลยมันบางอย่างเนี่ยก็คือในมุมในมุมของเรามุมของเรามันเป็นแบบคือเขาเรียกว่าเอาใจเอาใจช่วยกันและกันมาตลอดนะเข้าใจกันเข้าใจกันง่ายงาเเข้าใจกันแล้วก็ เราก็คือปลูกฝังกับสิ invers, ่งที่ดีให้ก okay. well. ับเขาเพราะว่าเราอยากให้ลูกเราได้ดีกว่าเราใช่ไหมพ่อแม่แต่ละคนเนี่ยก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยได้ดีกว่าเราอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่เขาสองสองคนพี่น้องเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยรักในวัยเรียนเขาบอกไม่มีนะแม่ตอนนี้นะอย่างพี่โอ๊ตพยิ่งชัดเลย